พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า การตรากตรำบนพระคริสต์ผู้ครอบคลุมสรรพสิ่ง ซึ่งมีแผ่นดินงามเป็นแบบเล็ง เพื่อการก่อสร้างคริสตจักรอันเป็นพระกายของพระคริสต์ เพื่อความเที่ยงแท้และการปรากฏเป็นที่ประจักษ์ของอาณาจักร และเพื่อเจ้าสาวจะตระเตรียมตัวไว้พร้อม เพื่อการเสด็จกลับมาขององค์พระผู้เป็นเจ้า สัปดาห์ที่ 7 รู้จักการเสด็จสู่สวรรค์ วันพุธและวันพฤหัสบดี เลขโรมัน 3 เราจำเป็นต้องมองเห็นด้านที่เป็นทัศนะภายในแห่งการเสด็จสู่สวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า อาราบิก 1 ในการเสด็จสู่สวรรค์ที่สูงล้ำเหนือสิ่งทั้งปวงของพระคริสต์ พระองค์ทรงสูงล้ำเหนือแดนมรณาในวงเล็บที่คุมขังคนตาย แผ่นดินโลกในวงเล็บที่มีผู้คนที่ตกต่ำกำลังเคลื่อนไหวต่อต้านพระเจ้า สถานอากาศ ในวงเล็บที่มีซาตานและฤทธิอำนาจแห่งความมืดของมันกำลังกระทำการต่อต้านพระเจ้า ตลอดจนสวรรค์ทั้งหลาย ในวงเล็บที่ซาตานสามารถไปได้ อาราบิก 2 ในการเสด็จสู่สวรรค์ของพระคริสต์พระองค์ทรงผ่านสวรรค์ทั้งหลายแล้ว เพื่อบัดนี้พระองค์จะไม่เพียงอยู่ในสวรรค์ แต่ยังทรงสูงส่งกว่าสวรรค์ทั้งหลาย และสูงยิ่งเหนือสวรรค์ทั้งหลายด้วย อาราบิก 3 เอเฟโซบทที่ 1 ข้อ 19 ถึงข้อ 23 เปิดเผยว่ามีการส่งถ่ายจากพระคริสต์ผู้เสด็จสู่สวรรค์มาถึงเรา ข้อ 22 กล่าวว่าพระเจ้าทรงให้พระคริสต์เป็นประมุขเหนือสิ่งสารพัดต่อคริสตจักร วลีต่อคริสตจักรบ่งชี้ถึงการส่งถ่ายจากพระคริสต์ผู้เสด็จสู่สวรรค์มาสู่คริสตจักรซึ่งเป็นพระกายของพระองค์ วงเล็บ 1 พระเจ้าทรงมอบของประทานที่ยิ่งใหญ่แก่พระคริสต์ผู้เสด็จสู่สวรรค์ คือฐานะประมุขเหนือสิ่งสารพัด พระเจ้าทรงให้พระคริสต์เป็นอะไร สิ่งนั้นก็มีต่อคริสตจักรด้วย สิ่งนั้นถูกส่งถ่ายให้แก่คริสตจักร และคริสตจักรก็มีส่วนในสิ่งนั้น วงเล็บ 2 ข้อ 20 ถึง 22 แสดงให้เห็นว่าพระเจ้าทรงใช้ฤทธิเดชของพระองค์มาดำเนินการในพระคริสต์ใน 4 ขั้นตอนคือ 1. ให้พระองค์เป็นขึ้นมาจากท่ามกลางคนตาย 2. ให้พระองค์ทรงนั่งอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระองค์เองในขอบเขตแห่งสวรรค์ทั้งหลาย 3. ปราบสิ่งสารพัดลงไว้ใต้พระบาทของพระองค์ และ 4. ให้พระองค์เป็นประมุขเหนือสิ่งสารพัดต่อคริสตจักร อาราบิก 4 ในการเสด็จสู่สวรรค์ของพระคริสต์ พระองค์ทรงถูกตั้งให้เป็นศีรษะของคริสตจักรซึ่งเป็นพระกายของพระองค์ เพื่อจะสำแดงพระเจ้าออกมาในความบริบูรณ์ของพระองค์ วงเล็บ 1 ศีรษะและพระกายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และก่อร่างขึ้นเป็นมนุษย์แห่งจักรวาลผู้หนึ่ง ในเรื่องที่ศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้ ไม่มีองค์ประกอบของสถานที่และเวลาแต่อย่างใด พระกายเป็นหนึ่งกับศีรษะในชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์และในพระวิญญาณที่ศักดิ์สิทธิ์ วงเล็บ2ถ้าพิจารณาตามมุมมองที่ศักดิ์สิทธิ์เราเป็นหนึ่งกับพระคริสต์ผู้เสด็จสู่สวรรค์และการเสด็จสู่สวรรค์ของพระองค์ก็เป็นของเรา ในการเสด็จสู่สวรรค์นั้นเราสำแดงพระองค์ออกมาในความบริบูรณ์ของพระองค์ ในเมื่อพระคริสต์ผู้เหนือล้ำทรงเป็นการแปรสภาพเป็นรูปธรรมของพระเจ้าตรีกภาพ การส่งถ่ายที่เหนือล้ำของพระองค์ย่อมครอบคลุมถึงการแจกจ่ายที่อุดมสมบูรณ์ทั้งปวงของพระเจ้าตรีกภาพเพื่อทำให้เรากลายเป็นความบริบูรณ์ของพระคริสต์เพื่อการสำแดงของพระองค์ สัปดาห์ที่ 7 วันพุธการบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า เอเฟโซบทที่ 1 ข้อ 22 ถึง 23 และพระองค์ได้ทรงปราบสิ่งสารพัดลงไว้ใต้พระบาทของพระองค์และได้ทรงให้พระองค์เป็นประมุขเหนือสิ่งสารพัดต่อคริสตจักรซึ่งเป็นพระกายของพระองค์คือความบริบูรณ์ของพระองค์ผู้เติมเต็มสารพัดในสารพัด ในการเสด็จสู่สวรรค์ของพระคริสต์พระองค์ทรงสวมสง่าราศีและเกียรติยศเป็นมงกุฎ และทรงขึ้นครองบัลลังก์เพื่อการบริหารปกครองของพระเจ้า นี่หมายความว่าพระองค์ทรงมีส่วนในพระที่นั่งของพระเจ้าเพื่อจะเป็นผู้บริหารปกครองเพียงหนึ่งเดียวในจักรวาล เมื่อเสด็จสู่สวรรค์พระคริสต์ยังเข้ารับตำแหน่งเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อถือครองสิ่งสารพัดและเป็นพระคริสต์เพื่อทำให้สิ่งที่พระเจ้าทรงมอบหมายสำเร็จลุล่วงด้วย ในเมื่อเรื่องเหล่านี้ล้วนเป็นทัศนะภายนอกเราจะพิสูจน์ได้อย่างไรว่าการเสด็จสู่สวรรค์ของพระคริสต์ยังมีความเกี่ยวข้องกับเราอย่างเป็นทัศนะภายในด้วย ข้อพิสูจน์ก็คือการส่งถ่ายจากพระคริสต์ผู้เสด็จสู่สวรรค์มาถึงเราซึ่งเป็นข้อเท็จจริง วลีต่อคริสตจักรในเอเฟโซบทที่1ข้อ22บ่งชี้ถึงการส่งถ่ายจากพระคริสต์ผู้เสด็จสู่สวรรค์มาสู่คริสตจักรซึ่งเป็นพระกายของพระองค์ การที่พระเจ้าทรงให้พระคริสต์เป็นบางสิ่งต่อคริสตจักรนั้นไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าทรงมอบพระคริสต์ให้เป็นของประทานแก่คริสตจักรแต่หมายความว่าพระเจ้าทรงมอบของประทานแก่พระคริสต์ซึ่งของประทานนั้นก็คือฐานะประมุขเหนือสิ่งสารพัด เลือกอ่านข่าวสาร พระเจ้าทรงให้พระคริสต์เป็นสิ่งใดสิ่งนั้นก็มีต่อคริสตจักรคือถูกส่งถ่ายให้แก่คริสตจักรคริสตจักรจึงมีส่วนในสิ่งนั้นด้วย กรณีนี้สอดคล้องกับวลี ฤทธิเดชของพระองค์ที่มีต่อเราทั้งหลายในเอเฟโซบทที่1ข้อ19วลีต่อเราคือกุญแจสำคัญเพราะวลีนี้บ่งชี้ถึงการส่งถ่าย มนุษย์ปรับโทษพระคริสต์และลงโทษพระองค์ถึงตายแต่พระเจ้าเสด็จมาทำให้พระองค์เป็นขึ้นมา ให้พระองค์นั่งอยู่ในสวรรค์ทั้งหลายปราบสิ่งสารพัดลงใต้พระบาทของพระองค์และให้พระองค์เป็นประมุขเหนือสิ่งสารพัด สำนวนการแปลที่ดีที่สุดของเอเฟโซบทที่1ข้อ22วรรคหลังคือทรงให้พระองค์เป็นประมุขเหนือสิ่งสารพัดต่อคริสตจักร ถ้าเปาโลเขียนบทสรุปของเอเฟโซบทที่1ว่าพระเจ้าทรงให้พระคริสต์ที่เป็นประมุขเหนือสิ่งสารพัด การเสด็จสู่สวรรค์ของพระคริสต์ก็ไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับคริสตจักร แต่เปาโลได้เติมวลีต่อคริสตจักร ซึ่งเป็นวลีที่สำคัญลงไปด้วย ทุกสิ่งที่พระคริสต์ผู้เป็นประมุขได้บรรลุถึงและได้รับมา ล้วนถูกส่งถ่ายให้แก่คริสตจักรซึ่งเป็นพระกายของพระองค์ คริสตจักรควรต้อนรับการส่งถ่ายนี้อย่างต่อเนื่อง ไฟฟ้าอาจถูกติดตั้งไว้ในอาคารเพียงครั้งเดียวก็เรียบร้อย แต่การส่งถ่ายไฟฟ้าจะต้องดำเนินต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ทำนองเดียวกันพระเจ้าทรงให้พระคริสต์เป็นขึ้น ให้พระองค์นั่งอยู่ในสวรรค์ทั้งหลาย ปราบสิ่งสารพัดลงใต้พระบาทของพระองค์ และมอบการเป็นประมุขเหนือสิ่งสารพัดอันเป็นของประทานที่ยิ่งใหญ่แก่พระองค์ บัดนี้ทุกสิ่งที่พระคริสต์ทรงเป็นในการเสด็จสู่สวรรค์ของพระองค์ก็ถูกส่งถ่ายเข้าสู่คริสตจักร นี่คือการส่งถ่ายอย่างต่อเนื่องจากพระคริสต์ผู้เสด็จสู่สวรรค์ พร้อมด้วยความหมายสำคัญที่ครบบริบูรณ์แห่งการเสด็จสู่สวรรค์ของพระองค์เข้าสู่คริสตจักร ถ้าการส่งถ่ายไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าเข้าสู่อาคารมีปัญหา ปัญหานั้นมักจะไม่ได้เกิดจากโรงไฟฟ้า แต่มักจะอยู่ที่อาคารซึ่งเป็นฝ่ายรับ ทำนองเดียวกัน โรงไฟฟ้าฝ่ายสวรรค์ก็ไม่เคยมีปัญหา แต่ปัญหาในเรื่องการรับการส่งถ่ายอันศักดิ์สิทธิ์นั้น มักจะอยู่ที่คริสตจักร เรามักจะมีปัญหาที่ขัดขวางการส่งถ่ายไฟฟ้าอันศักดิ์สิทธิ์เข้าสู่เรา การส่งถ่ายนี้ไม่สามารถผ่านเข้าสู่คริสเตียนมากมายในวันนี้ อันที่จริง คริสเตียนที่ยินดีเปิดออกอย่างเต็มที่เพื่อต้อนรับการส่งถ่ายนี้อย่างต่อเนื่อง กลับมีอยู่ไม่มากนัก โดยการส่งถ่ายอันศักดิ์สิทธิ์จากพระคริสต์ผู้เสด็จสู่สวรรค์มายังคริสตจักร การเสด็จสู่สวรรค์ของมนุษย์พระผู้ช่วย จึงมีความเกี่ยวข้องกับเราอย่างแน่ชัด เราเชื่อมต่อกับพระองค์ในการเสด็จสู่สวรรค์ของพระองค์อย่างไม่ต้องสงสัย ด้วยเหตุนี้เอเฟโซบทที่2ข้อ6จึงบอกเราว่า เราร่วมนั่งอยู่ในขอบเขตแห่งสวรรค์ทั้งหลายในพระคริสต์เยซู ข้าพเจ้าเคยไม่เข้าใจอยู่หลายปี เราจะนั่งอยู่ในสวรรค์ทั้งหลายตามข้อความที่อยู่ในเอเฟโซบทที่2ข้อ6ได้อย่างไร ต่อมาข้าพเจ้าก็พบว่าไฟฟ้าเป็นตัวอย่างที่ดีเลิศในการช่วยให้เราเข้าใจถึงเรื่องนี้ ไฟฟ้าที่ทำงานอยู่ในบ้านของเราก็อยู่ในโรงไฟฟ้าด้วย กรณีนี้หมายความว่าไฟฟ้าอยู่ในโรงไฟฟ้า ขณะเดียวกันก็อยู่ในบ้านของเราด้วย ทำนองเดียวกัน เราเชื่อมต่อกับพระคริสต์ในสวรรค์ทั้งหลาย โดยการส่งถ่ายอันศักดิ์สิทธิ์ นี่คือข้อเท็จจริงที่อัศจรรย์ ฤทธิเดชที่อยู่ในโรงไฟฟ้าฝ่ายสวรรค์จึงอยู่ในเราด้วย